สำหรับคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเองทิ้งท้ายคนหลังข่าวในวันนี้คุณผู้ชมจำได้ไหมคะรายการของเราเคยนำเสนออาการอาพาธของพระชรารูปหนึ่งค่ะมีหลายโรครุมเร้าจนต้องตัดขาทิ้งไปหนึ่งข้าง ขาดปัจจัยในการรักษาไม่สามารถจะออกจากโรงพยาบาลได้ล่าสุดมีผู้ใจบุญประสานมาที่รายการของเราค่ะอยากจะให้การช่วยเหลือในขณะเดียวกันก็ได้ทำการถวายวีลแชร์ให้กับพระสงฆ์รูปนี้ไว้ใช้ในชีวิตประจำวันด้วยนี่ถือเป็นอีกหนึ่งภาพความประทับใจที่เราอยากจะนำเสนอไปติดตามพร้อมๆกันค่ะ
ไม่ท้อยังคงยิ้มสู้ฝ่าฟันวันคืน ที่เลวร้าย สักวันหนึ่งต้องดีกว่า
เมื่อหลายเดือนก่อนเราได้นำเสนอชีวิตแสนเศร้าของพระชราอาพาธที่ต้องล้มหมอนนอนเสื่อไม่มีปัจจัยในการรักษาซ้ำร้ายต้องถูกตัดขาเพื่อรักษาชีวิตมาวันนี้ถึงเวลาที่ได้ออกจากโรงพยาบาลแต่เงินปัจจัยค่ารักษาไม่เพียงพอขาดเงินอีกร่วม 20,000 กว่าบาท
อาตมาก็ขอขอบคุณ คุณโยมสมชาย และก็บริษัท TNN ที่อุตส่าห์มาอุปการะอาตมา คือมันก็มีความสุขอะเพราะว่า ไม่เช่นนั้นเนี่ย ก็คงจะลำบากเรื่องค่าใช้จ่าย ขอให้เจริญเจริญยิ่งขึ้นไปเถอะ เจริญพรจ้ะ
หลังจากคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเองได้ตีแผ่ความลำบากชีวิตของหลวงตาไปก็ได้มีทางสมาคมอนุเคราะห์คลองเตยแห่งประเทศไทยโดยท่านสมชายเอื้ออมรสุขและคณะได้ติดต่อเข้ามาเพื่อทำการช่วยเหลือหลวงตาอ้วนและได้นำรถเข็นมาถวายหลวงตาเพื่อใช้ในชีวิตประจำวัน
ในนามของ คณะกรรมการสมาคมอนุเคราะห์ชาวคลองเตยโดยท่านนายกสมาคมท่านสมชายเอื้อมาสุขก็ขอแสดงความยินดี ที่ ได้มีโอกาสมาช่วยเหลือพระสงฆ์ที่ขณะนี้ป่วยอาพาธนะครับก็ขอให้พระคุณเจ้าจงมีสุขภาพแข็งแรงก็ขออนุโมทนาด้วยและขอให้เป็นสะพานบุญบอกต่อกับผู้ที่จะมีความศรัทธาช่วยเหลือพระสงฆ์องค์นี้ก็เรียนเชิญติดต่อได้นะครับ
ดีใจค่ะ ที่ได้มาช่วยเหลือ หลานชายที่เป็นพระสงฆ์บวชมา 30 กว่าปีแล้วรายจ่ายมันเยอะไม่มีใครจะมีด้วยก็ ขอบคุณที่ท่านมาช่วยจ่ายให้ ดีใจมากค่ะปลาบปลื้มมาก ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ
เป็นน้ำใจที่ยิ่งใหญ่ เป็นกุศลที่ใหญ่ยิ่งที่ได้ก่อร่างสร้างบุญในครั้งนี้ ต้องอนุโมทนาบุญกับท่านนายกสมชาย เอื้ออมรสุขและคณะที่ลงพื้นที่มาช่วยหลวงตาด้วยตัวเองในครั้งนี้ บุญไม่จำเป็นต้องเลือกทำแต่บุญคือการกระทำที่จะก่อให้เกิดผลแห่งบุญ และทั้งหมดนี้ในคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเองสนับสนุนโดยสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการ หรือพว.บริษัทเนเจอร์เฮิร์บอินเตอร์เนชั่นแนลโฮลดิ้งจำกัด บริษัทธุรกิจเหล็กดี
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ